ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปืนใหญ่แห่งลอนดอนเหนืออย่างอาร์เซนอลนั้นกลายเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้สนุกมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกทีมหนึ่ง และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พวกเขากลายมาเป็นอีกหนึ่งเต็งแชมป์ที่เบียดลุ้นแชมป์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งภาพที่ผู้คนมองถึงอาร์เซนอลนั้นก็จะคือเกมรุกที่จี๊ดจ๊าดประกอบไปด้วยกาเบรียลมาติเนลลี่ บุกโยซากา ไคฮาเวสหรือเรนโดทรอสซากองกลางที่มีความลงตัวและครบเครื่องประกอบไปด้วย มาตินโอเดกาด เดแคนไรส์ โทมัส ปาเต หรือจอร์จินโย แนวรับหินผาคู่เซนเตอร์ ที่ถูกยอมรับว่าดีที่สุดในลีกอย่างกาเบรียล มากาเยส และวิลเลียม ซาลิบา ฟูลแบ็กสองข้างอย่างจูเลียน ทิมเบอร์ โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ริคาโด คาลาฟิโอลีที่เป็นแข้งใหม่ เบนไวท์เป็นต้น และมีนายด่านสุดหนึบอย่างดาวิด รายา แต่อีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับสุดแกร่งและเกมรุกสุดมันก็คือการเล่นลูกเตะมุมของทีมพวกเขาเอง และบุคคลที่เปลี่ยนจากจุดอ่อนของทีมให้กลายเป็นจุดแข็ง มีนามว่านิโคลัส โจเวอร์ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ครับ ซึ่งปีนั้นเป็นปีแรกที่มิเกล อาร์เตต้าย้ายมาเป็นกุนซือคนใหม่ของทัพปืนใหญ่ หลังจากเข้ามารับงานต่อจากตำนานของทีมอย่างเฟรดริก ลุงเบิร์กที่มาเป็นโค้ชรักษาการชั่วคราวซึ่งอาร์เตต้าสามารถทำให้อาร์เซนอลมีฟอร์มที่ดีขึ้นได้ แต่ปัญหาใหญ่ของอาร์เซนอลในตอนนั้นก็คือการเล่นลูกเตะมุมครับ แต่มันไม่ใช่การเล่นเกมรุกที่ขึ้นไปทำเกมบุกเสียคู่แข่ง แต่เป็นปัญหาการเสียประตูจากลูกเตะมุม ซึ่งอาร์เตต้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหานั้น เขาเลยไปคว้าตัวอดีตเพื่อนร่วมงานที่แมนซิตี้อย่างนิโคลัส โจเวอร์ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชในเรื่องของการเล่นลูกเซตพีซและนับตั้งแต่ซีซั่นนั้น ปืนใหญ่กลายเป็นทีมที่ทำประตูจากลูกเตะมุมได้มากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในพรีเมียร์ลีกที่ สี่สิบห้า ประตู ในซีซั่นที่แล้วพวกเขาทำประตูจากลูกเตะมุมได้มากถึง สิบหก ประตู อาร์เตต้าได้กล่าวว่าโจเวอร์เป็นคนที่เก่งที่สุดในสาขาของเขา และความสัมพันธ์ที่เรามีนั้นดีต่อกัน นั่นคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจพาเขามาที่ซิตี้ตอนที่ผมอยู่ที่นั่น แล้วก็พาไปอาร์เซนอล เขาและทีมงานคนอื่นๆได้ปลูกฝังความเชื่อให้กับผู้เล่นว่ามีหลายวิธีที่จะชนะในการแข่งขันฟุตบอล นี่เป็นสิ่งที่มีพลังต่อทีมเป็นอย่างมาก และเขาได้มอบให้กับพวกเรา ในช่วงของกุนซืออย่างอาร์เซนเวนเกอร์ อาร์เซนอลมักถูกกล่าวหาว่าเป็นทีมอ่อน เพราะได้รับนักเตะที่มีพรสวรรค์ทางเทคนิค แต่การเล่นลูกกลางอากาศนั้นแย่แต่อาร์เตต้าได้นำนักเตะที่มีความสามารถทางกายภาพ ในขณะที่ยังมีความคล่องแคล่ว และการใช้เท้าได้ดีของพวกเขา ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สควอตของอาร์เซนอลนั้นนักเตะมีความสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร โดยมีแข้งสูงๆ อย่างเช่น ไคฮาเวส เดแคนไรส์ กาเบรียล มาเกเยส วิลเลียม ซาลิบา เบนไวท์ และโทมัส ปาเต หรือริคาโด คาลาฟิโอลีที่ถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนผสมในฤดูกาลนี้ ปัจจัยที่สำคัญอย่างการเปิดลูกเตะมุมไม่ว่าจะเป็นการเปิดเท้าซ้ายของบุกโยซากาหรือการเปิดเท้าขวาของเดแคลนไรซ์และความสูงของแข้งภายในกรอบเขตโทษได้มอบสิ่งสำคัญในการทำประตูให้กับอาร์เซนอลในลูกเตะมุมโดยที่เรามักจะได้เห็นกันอาร์เซนอลนั้นมักจะเปิดเข้าไปในกรอบหกหลาเพื่อให้ผู้เล่นของพวกเขาวิ่งเข้าไปในจุดที่โจมตีทำให้กองหลังฝ่ายตรงข้ามนั้นต้องรับมืออย่างต่อเนื่องเซนเตอร์แบ็กอย่างกาเบรียล มากัลเญสถือว่าเป็นภัยคุกคามหลักในการโจมตีลูกเตะมุมซึ่งเซนเตอร์แบ็กสัญชาติบราซิเลียนทำประตูได้ เก้า ประตูจากลูกเตะมุมนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามักจะยืนตำแหน่งใกล้จุดโทษในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆนั้นไปที่จุดโจมตีโดยกาเบรียลนั้นมักจะวิ่งและเบียดไปยังพื้นที่ด้านหน้าของผู้รักษาประตูด้วยการหยุดนายด่านจากการออกมารับหรือชกจากลูกเตะมุมที่เข้ามาในกรอบหกหลาจากนั้นกาเบรียลก็มีหน้าที่ในการโป้งปิดบัญชีซึ่งได้ผลดีสำหรับเดอะกันเนอร์สจนถึงตอนนี้อดีตผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าและสโต๊กซิตี้อย่างโทมัสซอเรนเซนกล่าวไว้ว่ากลวิธีในการเล่นลูกเตะมุมของอาร์เซนอลนั้นเป็นวิธีที่ดุดันมากและนั่นเป็นเรื่องที่ตั้งใจสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีคือพวกเขาพยายามกำจัดผู้รักษาประตูโดยไม่เข้าไปยุ่งกับนายด่านก่อนเตะแต่พวกเขาจะวิ่งในตำแหน่งจุดต่างๆที่พวกเขาซ้อมกันไว้และพอเริ่มเตะพวกเขาก็จะวิ่งไปตามตำแหน่งที่พวกเขาซ้อมกันนี่คือสิ่งที่โทมัสโซเลนเซนได้กล่าวถึงลูกเตะมุมของอาร์เซนอลที่เปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพซึ่งมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างนอกจากเหล่านักเตะที่ทำให้อาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่มีจุดแข็งในการเล่นลูกเซตพีซทางทีมงานของพวกเราได้ไปหาข้อมูลและวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆได้ตามนี้ครับพวกเขามักจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการเตะมุมอยู่เสมอภาพที่พวกเราเห็นกันอาร์เซนอลนั้นมักจะเล่นลูกเตะมุมยาวไปยังเสาไกลหรือเสาใกล้แต่พวกเขาก็มีการผสมผสานระหว่างเตะมุมสั้นและยาวซึ่งมันทำให้ฝ่ายรับนั้นคาดเดาและตอบโต้ได้ยากขึ้นหรือว่าจะเป็นการเปิดเตะมุมโค้งเข้ามาหรือโค้งออกซึ่งการเตะโค้งเข้าหานั้นถ้าสมมติเตะจากฝั่งขวาพวกเขาก็จะเอาแข้งที่ถนัดซ้ายอย่างเช่นเอาบูกาโยซากาไปเปิดหรือถ้าไปเตะฝั่งซ้ายพวกเขาก็จะโยกแข้งที่ถนัดเท้าขวาไปเปิดก็อย่างเช่นเราจะเห็นเดแคลไลซ์ไปเปิดเป็นต้นครับอย่างลูกครอสต่ำกับลูกครอสสูงการใช้ลูกครอสต่ำที่พุ่งแรงหรือการเปิดบอลลูกสูงแบบลอยสามารถสร้างโอกาสให้กับผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในกรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นการส่งชงหรือว่าการทำประตูในจังหวะแรกและต่อมาก็เป็นรูปแบบในการเล่นลูกตั้งเตะครับก็จะแบ่งเป็นบล็อกและคุมพื้นที่ของกองหลังแล้วก็วิ่งเข้าสู่กรอบเขตโทษแบบหน่วงเวลานิดหน่อยครับมาเริ่มกันที่บล็อกและคุมพื้นที่ของกองหลังก่อนครับการให้ผู้เล่นไปบล็อกหรือเบียดบังผู้เล่นที่เป็นภัยในเกมลูกกลางอากาศของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะช่วยสร้างพื้นที่ให้กับกองหน้าหรือว่ากองหลังของอาร์เซนอลสามารถหาพื้นที่เข้าทำในการโหม่งที่แข็งแกร่งได้ครับซึ่งผู้เล่นสูงๆของทีมทั้งหลายเนี่ยก็จะไปยืนเบียดหรือประกบผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศได้ไม่ค่อยดีครับเราจะขอยกเคสที่เราเคยเห็นกันมาในอดีตนะครับผมตำนานของ เอเวอร์ตันอย่างทิมเคฮิลนั้นเป็นกองกลางที่มีส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร แต่เขาถือว่าเป็นหนึ่งในเจ้าเวหาของเวทีพรีเมียร์ลีกในเวลานั้นครับ เคฮิลเคยเปิดเผยไว้ว่าเวลาที่ทีมได้ลูกเตะมุมนั้น เคฮิลจะประมวลผลและวิเคราะห์ว่าผู้เล่นคนไหนของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนในการเล่นเกมรับ เคฮิลก็จะไปเบียดพื้นที่ตรงนั้นครับ ก็หลักการง่ายๆคล้ายกับของอาร์เซนอลเหมือนกัน มาต่อกันที่ประเด็นของวิ่งเข้าสู่กรอบเขตโทษแบบหน่วงเวลาครับผม พวกเขาจะไม่รีบเคลื่อนตัวครับเวลาที่เตะมุม ซึ่งเราจะเห็นกันได้บ่อยๆ พวกเขาจะค่อยๆเคลื่อนที่ด้วยจังหวะที่แม่นยำ ซึ่งเป็น timing ที่สำคัญครับผม การวิ่งเข้าสู่กรอบเขตโทษที่ช้ากว่าปกติ เช่น กองกลางที่เพิ่งเข้ามาช่วยในจังหวะนั้น สามารถทำให้ฝ่ายรับนั้นสับสนและประกบตัวกันไม่ดี ซึ่งเปิดโอกาสให้เกิดพื้นที่ว่างในการทำประตูได้ครับ ซึ่งรูปแบบที่เรามักจะเห็นก็คือการโฉบไปที่หน้าประตู ผู้เล่นที่ยืนใกล้เสาหรือหน้าประตู พวกเขาสามารถโฉบบอลไปทำประตู หรือผ่านบอลไปยังเพื่อนร่วมทีมที่เสาไกล เพื่อสร้างโอกาสในการทำประตู ซึ่งการเคลื่อนไหวแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ฝ่ายรับนั้นตามประกบยากครับ อีกปัจจัยต่อมาที่สำคัญก็คือเจาะจงเป้าหมายผู้เล่น อย่างที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้อย่างกรณีของทีมเคฮิลครับที่เขามักจะเจาะไปยังผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ไม่ดี พวกเขาจะขยี้ในจุดนี้ครับ อย่างการเพิ่มประสิทธิภาพของผู้เล่นที่ได้เปรียบทางร่างกาย อาร์เซนอลนั้นมีกองหลังที่ทักษะดีและร่างกายแข็งแรง และโหม่งบอลได้ดี กองหลังที่สูงนั้นก็อย่างวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมาไกเยส สามารถสร้างความได้เปรียบในการเล่นลูกเตะมุมเป็นอย่างมาก พวกเขามักจะไปเจาะจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามได้อยู่บ่อยครั้ง และอีกต่อมาก็คือจัดตำแหน่งผู้เล่นในจุดยุทธศาสตร์พวกเขาเอง ตัวอย่างง่ายๆก็คือ การที่เรามักจะได้เห็นกาเบรียลมาไกเยสนั้น วิ่งบังผู้รักษาประตูและโฉบเข้าไปในกรอบเขตโทษครับผม ซึ่งจะทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยไม่สามารถตัดบอลหรือว่ารับบอลได้ อีกปัจจัยที่สำคัญอย่างการเปิดบอลครับผม อย่างเช่น คุณภาพของการเปิดบอลที่ต้องสม่ำเสมอ คืออาร์เตต้าเนี่ยต้องมั่นใจว่าผู้เล่นที่จะทำการเตะมุมเนี่ยต้องมีความแม่นยำและน้ำหนักการเปิดที่พอดี อย่างเช่นบูกาโยซากา มาตินโอเดกาดสามารถเปิดบอลด้วยคุณภาพที่สูงได้แบบสม่ำเสมอด้วยเท้าซ้าย ไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำความเร็วและทิศทางของการเปิดบอล ถ้าผู้เล่นที่เปิดเท้าขวาก็มีอย่างเช่นกาเบรียลมาติเนลลี่ และก็เดแคลนไรซ์ ตอนแรกครับผมก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ แต่พอเดแคลนไรซ์ย้ายทีมมาครับ เขากลับกลายเป็นว่าแทนที่จะมาเล่นในกรอบเขตโทษ กลับกลายไปเป็นคนเปิดและสามารถทำได้ดีครับผม เพราะเดแคลนไรซ์ก็เป็นกองกลางที่มีทักษะการผ่านบอลได้ดีอยู่แล้ว อีกจุดสำคัญของการเปิดบอลครับผมก็คือลูกครอสที่มีความเร็ว การเปิดบอลที่มีความเร็วนั้นจะทำให้ยากต่อการป้องกัน และสามารถเพิ่มโอกาสให้กับผู้เล่นในกรอบเขตโทษครับ แต่ความเร็วก็ไม่ใช่ทุกอย่างครับผม จังหวะความช้า หรือว่าความเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวะที่ซ้อมกันมาครับ เราก็จะเห็นได้บ่อยว่าไม่จำเป็นต้องเป็นลูกที่เปิดเร็วครับที่พวกเขาทำประตูได้ การเปิดช้าๆค่อยๆย้อยเข้ามา พวกเขาก็ทำประตูได้อยู่บ่อยครั้ง อีกปัจจัยต่อมาครับผม การใช้ข้อมูลวิเคราะห์ อย่างที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าการเล่นลูกเตะมุมที่ดีก็คือการวิเคราะห์ว่าผู้เล่นคนไหนของทีมตรงข้ามนั้น มีจุดอ่อนในการเล่นลูกกลางอากาศ โดยทีมงานของอาร์เซนอลนั้นจะวิเคราะห์จุดอ่อนในนั้นของทีมตรงข้าม แล้วก็มาดูว่ารูปแบบไหนในการเตะมุมที่จะเหมาะใช้กับทีมนั้น พวกเขาวิเคราะห์หมดครับผม ปัจจัยต่อมาครับผม การเคลื่อนไหวหลอกล่อ การเบี่ยงเบนความสนใจของกองหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญครับผม ใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นกองกลางหรือกองหลัง กองกลางหรือกองหลังของปืนใหญ่เนี่ยสามารถวิ่งหลอกล่อได้หมดครับ พวกเขาใช้ผู้เล่นเพื่อวิ่งหลอกล่อฝ่ายรับ ดึงให้พวกเขาออกจากตำแหน่ง ซึ่งการที่ดึงฝ่ายตรงข้ามออกจากตำแหน่งเนี่ยช่วยสร้างพื้นที่ให้กับคนอื่นในทีมครับผม การเคลื่อนไหวแบบเนี้ยสามารถทำให้แผนการป้องกันหรือการโซนของฝ่ายตรงข้ามเสียรูปแบบได้ครับ และสิ่งสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญที่สุดครับก็คือการฝึกซ้อมให้เหมือนกับสถานการณ์จริง ซึ่งการฝึกซ้อมลูกตั้งเตะควรจำลองความกดดันเหมือนในเกมจริง และฝึกซ้อมในสถานการณ์ที่กองหลังพยายามป้องกันลูกเตะมุมอย่างเต็มที่ ซึ่งสิ่งนี้ผมก็เชื่อว่านักเตะอาร์เซนอลทุกคนน่าจะคุ้นเคยและซ้อมกันเป็นอย่างดีครับ เลยเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้พวกเขามีการเล่นลูกเตะมุมที่เทพครับผม และเมื่ออาร์เซนอลพัฒนาสิ่งเหล่านี้ ทั้งคุณภาพของการเปิดบอล การเคลื่อนที่ของผู้เล่น การออกแบบรูปแบบการเล่นลูกตั้งเตะต่างๆ ที่ไม่ใช่เตะมุมครับ ลูกเซตพีซ ลูกฟรีคิก พวกเขาก็ทำได้ดี ซึ่งก็มาจากการวิเคราะห์คู่แข่งและซ้อมแล้วซ้อมอีก ทำให้จากจุดอ่อนของพวกเขากลายเป็นอาวุธชิ้นใหม่ที่มีความอันตรายมาก และสามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้มากขึ้น แต่ทางนี้ The Gunners ก็คงต้องคอยพัฒนาอาวุธชิ้นเด็ด และพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะในอนาคตคู่แข่งก็อาจจะหาวิธีรับมือได้ดีกว่านี้ในอนาคต แต่เชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะหยุดพัฒนาลูกตั้งเตะที่สุดยอดของพวกเขาอยู่แล้วแน่นอนครับ คงจะมีแต่พัฒนาต่อไปเรื่อยๆให้ดีขึ้นครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเล่นลูกเซตพีซลูกเตะมุมหรือลูกฟรีคิกของอาร์เซนอลก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเราแวดวงฟุตบอลได้นะครับ ขอบคุณครับ